เอส เก้าศูนย์ศูนย์สี่ ครับ
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นมารุเซคาราชินะครับของเราเองนะครับผม สวัสดีครับ ผมพลับนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันตัดสินปลาบ่อของงาน TNPA All Thailand Koi Show สองพันยี่สิบสี่ นะครับ หรือว่าวันประมงน้อมเกล้าชิงถ้วยพระราชทานนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณ เก้าโมงนะครับ การตัดสินมันจะเริ่มประมาณ สิบ โมงนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในงานเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่งานประกวดปลาคาร์ฟที่ใหญ่ที่สุดในรอบปีนี้นะครับ กับงานประมงน้อมเกล้าชิงถ้วยพระราชทานนะครับ ที่ MCC Hall The Mall บางกะปินะครับ ซึ่งงานนี้จะจัดขึ้นในวันที่ สิบห้า แล้วก็ สิบหก มิถุนายนผมก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ ว่าปลาแต่ละตัวมีสายพันธุ์ไหนบ้าง แล้วแต่ละตัวมีความแข็งขนาดไหนนะครับเดินตามมาเลย จริงๆต้องบอกว่างานนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งงานที่มีปลาหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายไซส์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคาราชินะครับ เป็นคาราชิจากมารุเซค่อยฟาร์มนะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่คุณภาพดีมากๆนะครับ คู่แข่งเขาเป็นคาราชิจากสกายฟิชฟาร์มนะครับ แน่นอนว่าปลาจากสกายฟิชฟาร์มเนี่ยจะได้ปลาที่ลำตัวกว้าง หรือเป็นปลาที่สเกลใหญ่นะครับ ก็สำหรับในงานนี้นะครับในไซส์ ห้าสิบห้า ห้า ตัวที่ผมมองว่าเป็นตัวที่โดดเด่นนะครับ ก็คงเป็นซันเก้ไซส์ ห้าสิบห้า ที่ผมมองว่ามีโอกาสลุ้น Adult Champion นะครับ ผมคิดว่าน่าเป็นซันเก้ตัวนี้นะครับ ก็มีโคกุตัวนี้นะครับ ห้าสิบห้า จากโมโมทาโร่ค่อยฟาร์มนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะครับตอนขนส่งมานะครับทำให้ปากมีรอยนิดนึงนะครับ ก็อาจจะเป็นตำหนิในแง่ของการประกวดนะครับ แต่ว่าด้วยคุณภาพตัวปลาเองเนี่ยในไซส์ ห้าสิบห้า ผมคิดว่าโคกุตัวนี้มีสเกลที่ใหญ่พอสมควรเลยฮะแล้วคุณภาพสีคือเปล่งมากนะครับ ยังเป็นปลาขาขึ้นอยู่เป็นเขาเรียกว่าตาเตกอยนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ส่วนโชว่า ห้าสิบห้า ตัวนี้ เรียกว่าลายพร้อมนะครับ แต่ว่าพวกคุณภาพสีคุณภาพหุ่นเนี่ยอาจจะยังสู้ตัวโคกุกับตัวซันเก้ตัวเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ห้าสิบห้า อีกหนึ่งตัวกันนะครับ ที่เป็นโคกุที่เป็นลายแบบน่ารักน่ารักนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโคกุ ห้าสิบห้า นะครับ ที่ผมมองว่ามี potential ในการลุ้น Adult Champion นะครับ ลายน่ารักมากฮะมีจุดที่ปากมีแดงสี่ตอนนะครับ แล้วก็ส่วนตัวที่สองเป็นโชว่า หกสิบ นะครับ ตัวนี้จะไปขึ้นมาชัวร์แชมเปี้ยนเนี่ยผมว่าค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า หกสิบ ต้องไปเจอ หกสิบห้า กับ เจ็ดสิบ แน่นอนว่าไซส์เสียเปรียบนะครับซันเก้ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ขอให้ขึ้นโค้เกี่ยวก็พอ อันนี้เราเราก็ลุ้นนะครับ เพราะว่าสามตัวนี้ปลาของเราเองนะครับ แต่ละตัวเราค่อนข้างมั่นใจว่ามีความพร้อมที่มันน่าจะเป็นไปได้การที่ปลาตัวนี้มันจะติดรางวัลนะครับ ปลามีเห็นเยอะเลยนะครับ เรียกว่าครบทุกสายพันธุ์เลยนะครับ แต่ละตัวคือสุดๆเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่าตัวไหนจะขึ้น Grand Champion นะครับ แต่ผมคิดว่ามีแคนดิเดตสองตัวที่เป็นซาไกซังเก้ทั้งคู่นะครับคิดว่าไม่น่าพลาดนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันครับ ก็ตอนนี้นะครับทางกรรมการจะเริ่มตัดสินแล้วนะครับ ตอนนี้เหมือนเป็นการ introduce กรรมการของแต่ละท่านอยู่นะครับว่ามาจากฟาร์มอะไรนะครับแล้วก็ชื่ออะไรนะครับ ส่วนตรงบ่อข้างหน้านะครับ เป็นบ่อสำหรับปลารางวัลนะครับ ก็คือเป็นระดับแชมเปี้ยนซะส่วนมากนะครับ เริ่มจาก Baby Champion นะครับ ก็คือปลาไซส์ สามสิบ สามสิบห้า ที่ดีที่สุดในงานนะครับ ซึ่งจะเอาทุกสายพันธุ์มาชนกันนะครับ ส่วน Young Champion ตรงนี้นะครับ เป็นปลาไซส์ สี่สิบ สี่สิบห้า เอาทุกสายพันธุ์มาชนกัน เอาหาตัวเดียวขึ้นเป็น Young Champion นะครับ Mini Champion ก็เป็นปลาไซส์ ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะครับ ที่ดีที่สุดในสายโกซังเกะกับ non โกซังเกะเอามาชนกันเหมือนกันนะครับ Adult Champion ก็คือปลาไซส์ ห้าสิบ ห้าสิบห้า ทุกวาไรตี้มาชนกันเหมือนกันนะครับ ขึ้นเป็น Adult Champion Male Mature Champion นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวผู้ ก็คือเอาเฉพาะตัวผู้นะครับ Mature Champion ก็คือไซส์ หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ แน่นอนว่า หกสิบห้า กับ เจ็ดสิบ ได้เปรียบนะครับ มีโอกาสได้ลุ้น Male Mature นะครับผม ส่วน Mature Champion ตรงนู้นนะฮะ ก็จะเป็น หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ นะครับ เป็นสายเป็นตัวเมียแล้วกัน หรือจริงๆอาจจะเป็นตัวผู้แต่ว่าตัวผู้อาจจะไปลงสู้กับตัวเมีย ถ้าสมมติว่าคุณภาพแข็งจริง ๆ นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นการตัดสินของปลาไซส์กลางนะครับ ห้าสิบ เซนจนถึง หกสิบห้า เซนนะครับ กรรมการก็จะไล่เดินดูตามบ่อนะครับ แล้วก็ให้คะแนนลงในกระดาษที่กรรมการถืออยู่นะครับ อ่ายกมือกันแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเลือก หกสิบห้า ที่ดีที่สุดมั้งครับ การโหวตนะครับจะใช้วิธีการยกมือนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นรางวัลในระดับ Grand Champion นะครับ จะใช้เป็นการเขียนลงบนกระดาษนะครับ แล้วค่อยๆขานทีละใบนะครับ บรรยากาศในงานก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับเซียนตาเหี่ยวนะครับ ก็คือจะมีให้พวกเราเดานะครับว่าในปลา ห้า ตัวนี้นะครับ มีตัวไหนที่เป็นอันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไล่ลำดับนะครับ โดยที่กรรมการจะมาคัดเลือกกันอีกหนึ่ง หนึ่งรอบนะครับ แล้วถ้าสมมติว่าใครทายถูกเนี่ยแล้วทายถูกตามที่กรรมการเขาตัดสินเป๊ะเนี่ย ก็จะได้รางวัลจาก Major Cineplex ไปนะครับ เป็นตั๋วหนังพรีเมียมนะครับจำนวน หก รางวัลนะครับ ตอนนี้กรรมการก็เลือกปลาที่กรรมการชอบนะครับ
เคเก้าสิบศูนย์หนึ่งนะครับบอ
ขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็มาโหวตกันนะครับ จะเอาแค่ สอง ตัวนะครับ ตัวไหนที่คะแนนน้อยสุดก็ปัดตกไปนะครับ
โอ้โหตื่นเต้นทีเดียวนะครับ ยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบนะครับ ต้องดูต่อไปนะครับ ขออนุญาตนะครับลำดับต่อไปนะครับเป็น เอส เก้าศูนย์ศูนย์สี่ ครับ เป็นซันเก้นะครับบ่อหนึ่งสองห้า นะครับ และ เอส เก้าศูนย์ศูนย์สาม ครับ
ตอนนี้เราก็มาดูในส่วนของบูธกันบ้างนะครับ วันนี้จะเป็นของ Thai Nippon Fish Farm นะครับ ก็ White Crane Aquarium นะครับ อันนี้ก็เป็นผู้จัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการของแบรนด์ฮิคารินะครับ แล้วก็ Aqua Master นะครับ แบรนด์อาหารปลาน้องใหม่นะครับ Corpus ซี เอ็น Marketing นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น partner ของเราในอนาคตนะครับ รวมถึงเขามีจำหน่ายพวกอุปกรณ์เสริม วัสดุบ่อกรองอะไรพวกนี้นะฮะ Mountain Tree นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอส คิว by Odakan นะครับ เป็นสินค้าจาก Odakan Koi Farm โดยตรงเลยนะครับ ปั้นงามอาร์ตนะครับ สำหรับคนที่ได้ Grand Champion นะครับ ก็จะได้รับหุ่นปลา Grand Champion งานประมงนะครับ เป็นสกายซันเก้นะครับ อันนี้ลูกมิสไทย อายุ เจ็ด ขวบนะครับ ตัวนี้ได้ Grand Champion งานประมงปี สองพันยี่สิบสอง มาแล้วนะครับ แล้วก็มาได้ Grand Champion งานเอเชียคัพนะครับ แล้วก็รอบนี้เป็นรอบที่ สาม ของ Grand Champion นะครับ งานประมงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สวยมากๆนะครับ ไร้ที่ติจริงๆ
だいじゅうはちかいタイ全国錦鯉品評会において理事長平沢久おめでとうございました。
ไป ไม่ขึ้นแล้วขอเสียงปรบมือค่ะ
ก็งานนะครับจะจัดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กับ สิบหก มิถุนายนนะครับ ถ้าใครสะดวกมางานอยากให้มามากๆนะครับ งานนี้มีแต่ปลาคุณภาพระดับโลกระดับบนมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ